เป็นประเด็นจนได้สำหรับพี่โดนะครับโรนัลโดจุปากใส่แฟนบอลอัลอิตติฟาคครับหลังตะโกนชื่อของลีโอเนลเมสซี่ขึ้นมาคริสเตียโนโรนัลโดทำท่าจุปากใส่แฟนบอลอัลอิตติฟาคครับหลังจากพวกเขาเนี่ยตะโกนชื่อของลีโอเนลเมสซี่เป็นการเย้ยหยันนะครับผม โรนัลโดลงสนามช่วยอัลนาเซอร์ครับลงเตะคิงคัพเมื่อคืนที่ผ่านมาครับโดยซาดิโอมาเน่เนี่ยซัดประตูช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เมสซี่เนี่ยเพิ่งซีลรางวัลบัลลงดอร์สมัยที่ 8 หลังจากพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยที่ 3 เมื่อปีที่แล้ว นั่นหมายความว่าตอนนี้เมสซี่หนีห่างโรนัลโดเป็น 3 สมัยแล้วนะครับซึ่งโรนัลโดไม่มีชื่อติดอยู่ใน 30 นักเตะที่เข้าชิงรางวัลเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2003 ล่าสุดนะครับระหว่างลงแข่งให้อัลนาเซอร์นะดาวเตะชาวโปรตุเกสอย่างพี่โดก็ไม่วายถูกกองเชียร์อัลอิตติฟาคล้อเลียนตะโกนว่าเมสซี่เมสซี่อยู่เป็นระยะระยะนะครับ แล้วโรนัลโดครับไม่ทนครับพร้อมตอบโต้ด้วยการทำท่าจุปากสั่งให้เงียบนะครับผมตามภาพเลย เกมเนี้ยค่อนข้างเดือดดาลครับมีใบแดงเกิดขึ้นของทั้งสองฝั่งซึ่งทางอันเดรซอนตาลิสกาครับแนวรุกของเจ้าถิ่นโดนไล่ออกก่อนช่วงทดเจ็บครึ่งแรกนะครับก่อนที่อาลีฮาซาซีนะครับกองกลางทีมเยือนถูกไล่ออกก่อนจบ 90 นาทีนี่ก็ตามครับมันมีประเด็นสำหรับใบแดงของฮาซาซีนะครับเมื่อจังหวะนี้ควรเป็นจอร์แดนเฮนสันมากกว่าที่ถูกไล่ออกเพราะเขาเนี่ยเป็นคนเล่นงานผลักใส่โอตาวิโอถึง 3 ครั้งเลยโรนัลโดครับแสดงอาการไม่พอใจที่เฮเดอร์สันไม่โดนใบแดงทั้งๆที่ผู้ตัดสินเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างใกล้ชิดมากๆครับซึ่งเป็นคลิปที่ทั้งคู่มีปากเสียงกันเล็กน้อยก่อนเดินเข้าอุโมงค์ห้องแต่งตัวนะครับโอ้โหนั่นเลยครับเป็นประเด็นอีกแล้วครับ เมื่อแฟนบอลเย้ยหยันนะครับก็พี่โดก็ทำท่าจู้ปากใส่เลยครับตามประสากันนะครับ ไปเยาะเย้ยว่าเมสซี่เมสซี่นะเพราะว่าเมสซี่เพิ่งคว้าบัลลงดอร์ครับพอตะโกนชื่อนี้พี่โดก็ทำท่าปฏิกิริยาแบบนี้เลยทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปครับวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม